ในส่วนของบิ๊กมัม100นะครับผมก่อนนะ มีโซโลด้วยเหรอ เฮ้ย ผมเพิ่งเห็นนะครับผมทีนี้ราคาอยู่ที่ 450 บาทปรบมือที่รออะไร คุณรู้หรือไม่ มีคนโดนเกรียน ID เกมมากกว่า 100 คนต่อวัน ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าคุณเข้าไปกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลางปลอดภัยถึง 100%ค่ากลางถูกแสนถูก แอดมินจะเข้าไปเปลี่ยน password ก่อนส่งมอบทุกครั้งป้องกันการโดนเกรียน 100%และแน่นอนมี ID ดองเพชรจำหน่ายด้วย ถ้าคุณมาจากช่อง Artornative สามารถลดไปเลยถึง 50 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดเลยฮะ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคุณอยู่กับ Channel Artornative นะ และนี่คือเรื่องของเกม onepiecebountyrush นั่นเองนะครับผมสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มซื้อขายนะครับผมนะอยากเข้ามาดู ID สวยๆนะครับผมนะผมโปรโมทไว้ทุกคลิปเลยนะครับผมนะก็คือกลุ่มของแอดมิวนั่นเองนะครับผมและแน่นอนครับผมเนื่องจากว่าผมเปิดคลิปมาแบบนี้นะครับผมกำลังจะบอกทุกคนว่าผมจะพาทุกคนมาช้อปปิ้ง ID อีกหนึ่งรอบนะครับผมเพราะตอนนี้จริงๆอ่ะเรื่องราวของการซื้อ ID มันก็มีความเห็นค่อนข้างเยอะนะครับผมว่าเอ๊ะพี่ซื้อ ID แบบไหนดี ซื้อยังไงนะครับผมต้องมีตัวละครแบบไหนดี ราคาไหนถึงคุ้มฮะ ก็มาฟังความเห็นของผมแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเชื่อว่าคุณจะได้ประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะเข้ามากันได้นะครับผมและถ้าใครอยากเข้ามาอยู่กลุ่มนี้นะพี่เป็นแอดมินอยู่นะครับผมดูแลทุกคนได้อย่างทั่วถึงนะก็สามารถกดเข้ามาลิงก์ใต้คลิปได้นะครับผมแล้วก็มากลางกับแอดมิวนี่ครับผมนี่คือเฟซของแอดมิวนะ คุณมาริสานั่นเองนะครับผมนะหรือแอดมิวครับเขาก็มี ID ขายแล้วก็มีค่ากลางที่ไม่แพงนะครับผมนี่ผมให้ดูราคาค่ากลางด้วยนะโอเค โปรโมทกันประมาณนี้นะครับผมและมิวก็มี ID ขายด้วยนะครับ เรามาดูเงื่อนไขสำหรับคลิปนี้นะคลิปนี้คือเงื่อนไขของผมแน่นอนครับผม ราคาผมไม่เกี่ยงนะครับผมจะดูแค่ว่า ID ไหนนะครับผมมันคุ้มค่ามันสวยนะก็สามารถเอาไปเล่นกันได้เผลอๆผมหา ID ถูกๆให้เพื่อนๆได้ด้วยนะครับผมว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะครับคลิปนี้ไม่มีเจตนาที่จะไปเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ ID คนอื่นนะครับผมแต่ว่ามาในมุมของคนซื้อเหมือนกันนั่นเองนะถ้าเกิดไปพาดพิงไปอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคไปชมกันดีกว่านะครับว่า เรื่องของ ID นั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะโอเคเราไปกันอย่าง เรียกได้ว่าลองเลื่อนดูนะครับผม เราจะไม่เข้าไปดูในเมนต์นะเราไม่ดูในเมนต์เราจะดูเลยนะครับว่า ID ไหนมันน่าสนใจหาแรกผมไม่เอานะผมก็ ID นี้นะครับผมเป็นเรื่องของแชงนะแชงฟ้าซับ160นะครับผมแล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้กี่แท็กแต่คิดว่าเยอะอยู่นะครับเพราะว่ามีบาซิลฮอว์กินด้วยนะแล้วก็มีในส่วนของลูฟี่เลเวล100อันนี้ก็คือคุณสามารถเล่นได้แล้วคุณมองเห็นอะไรไหมมีคิงด้วยนะครับผมนะคุณสามารถเล่นแชงคู่กับคิงได้เลยนะโอเคนะครับผมมีชื่อด้วยนะนี่แชงเป็น boost 34 35 36นะครับผมไป boost 34ใช่ไหม33 34ว่าจะไม่ได้ 34 34นะ34 35 36มันต้อง36นะครับผม34เห็นไหมโอเคนะครับส่วนเหรียญก็ มีเรื่องของลด cooldown skill 2ถ้าบวกธงนะครับผม เหรียญถือว่าใช้ได้นะแล้วก็มีลูฟี่ Red Lock นะครับผมอันนี้ปาดสีแดงแตกหมดนะฮะอันนี้คือเป็นเหรียญที่สามารถตบโซโลเยี่ยวแตกเลยนะครับผมแล้วก็ลูฟี่นะครับ stack ถือว่าสวยฮะก็คือเป็นเรื่องของ3ฟี่นะแล้วก็โดฟาโดฟาใช้เหรียญ3ฟี่นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็คิงอ๋อคิงใช้ไปในส่วนของไคโดแล้วก็อุนตินะครับผมเน้นไปเรื่องของ skill 1นั่นเองฮะก็ถือว่าแจ่มแมวแจ่มแมวแล้วก็ถ้าเวล100เนี่ยครับใกล้เวล100แล้วนะคุณก็สามารถเอาไปยึดธงเกียนๆได้นะครับนี่คือ1 ID ที่ผมแนะนำราคาอยู่ที่850 บาทโคตรถูกเลยนะครับผมต่อไปอีก1 ID ที่ผมมาเจอนะครับผมนั่นก็คือ ID นี้นะครับผมมีเป็นเมนสีแดงนะครับผม ID นี้คุณคิดว่าราคาเท่าไหร่อะก็แน่นอนครับผมราคาเท่ากันนะครับผมก็คือ850 บาทอีกแล้วนะ เมื่อก่อน850เนี่ยต้องบอกก่อนว่า อาจจะไม่ได้แบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือมีอะไรบ้างมีในส่วนของบิ๊กมัม100นะครับผมเหรียญถ้าผมได้ดู ID เนี้ยผมรู้จักเจ้าของอยู่นะก็ได้ดูบ้างแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าเหรียญจะสวยหมดเลยนะครับโซโลเหรียญก็สวยแล้วก็คิงนะ แต่ว่าต้องเอาไปปั้นนิดนึงแต่ว่าตัว meta มาแล้วนะครับผม3ตัวสามารถซื้อได้นะครับผมในราคา850 บาทเลยทีเดียวครับผม ทีนี้เรามาดู ID ที่ ราคาย่อมเยากันบ้างนะเมื่อกี้800ใช่ไหมอันนี้คือ400ไม่ถึง500นะครับผมก็เป็นเรื่องของลูฟี่คู่กับยามาโตะนะครับผมอันนี้ก็แหมผมยังไม่มีนะครับตัวนี้นะแล้วมัน ในดูส่วนของตัว sup ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมนี่ถ้าจับเป็น sup ไฟเดี๋ยวผมว่าถึง150แน่นอนนะครับผมมีเรรี่นะครับผมมีหนวดขาวเข้าไปด้วยแล้วมีกัปตันคิดด้วยนะรอบุกก็มีนะครับผมเปรอสแซมมานะครับผมนะมาดู ID ที่2ของบุคคลท่านนี้นะครับผมก็คือ เป็นเรื่องของพ่อลูกเว้ยนะครับผมถ้าเกิดคุณไม่ชอบสีฟ้าเมื่อกี้นะครับผมให้คุณมาเล่นแชงนะครับผมอันนี้ sup ถือว่า full เลยนะครับ137กับ138นะครับEX เท่าที่ผมดูนะครับผมก็มีไคโดด้วยนะครับผมอันนี้ก็91แล้วนะแล้วก็มีกัปตันคิดเป็นสายโล่ได้นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของอุนติแฟนจ๋าเลเวล100เลยเหรอนะครับผมและอุตะนะครับผม meta นี้อุตะเอาลงหมดนะครับโอเคยังไม่หมดนะไปดูอันนี้เป็น เราเห็นว่ามีอาคากับโรเจอร์นะครับผมซึ่งคนบอกเอ้ยโรเจอร์เล่นยากแล้วนี่ไงมีคิงอยู่นะครับผมคุณสามารถเอาคิงก็ไปเปลี่ยนเป็นกับโรเจอร์ได้นะซึ่งเลเวล100หมดแล้วนะครับผมคิงก็เลเวล86นะครับเกรียนมากนะคิงนี่ผมบอกเลยว่าแม่งเป็นสายวิ่งที่ค่อนข้างเก่งนะครับผมแล้วก็มีเมาโก้ไว้เปลี่ยนด้วยนะครับผมแล้วก็มีลอบุกลอบุก100นะ ถือว่าจะได้เลลี่100อะ เลลี่100นะครับผมโดฟา100นะครับผมเหรียญต้องไปขอดูนะครับผมในราคา550 บาทนะครับผมนะ และอีกหนึ่ง ID โอ้โห ซีดเลย ID นี้คุณเห็นราคาคุณตกใจไหมผมตกใจนะครับผมกัปตันคิด100ไม่ใช่นะครับผมให้ดูนี่ครับบิ๊กมัม100อะตัว meta นะครับผมบอกเลยว่าคู่นี้นะ เอาคุยกันแบบ ไม่กักนะครับผมคู่นี้คุณไป rank SS นะครับผมแต้มมากกว่า 5,000 สบายมากนะ ผมพูดจริงๆนะ sub 120เนี่ยแหละไปถึงกันเยอะแล้วฮะจริงๆนะครับผม เผลอๆดีกว่าแชงเขียวด้วย <laughs> อันนี้พูดจริงนะเนี่ยคู่เนี้ยนะมันตึงมากนะครับสำหรับ meta นี้นะครับผม เดี๋ยวคุณสามารถซื้อได้ในราคา250สุดยอดจริง มาดูอีกหนึ่ง ID นะครับผมคุณคิดว่า ID นี้ราคาเท่าไหร่ นะครับผมบอกเลยนะครับราคา250 บาทเย็ดตะเป็ดนะครับผมถูกเกินนะเพราะอะไรมี2 EX ครับผม2 EX ที่เป็น meta เล่นได้เลยนะครับผมก็คือเป็นในส่วนของโซโลเลเวล100โซโล11กับใครตบได้หมดนะตบได้หมดนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของไอ้หนวดไคโดนะครับผมตัวนี้พอไคโดแตกขออภัยพอโซโลแตกก็เอาไคโดออกมาได้นะครับผมเปิดด้วยไคโดยึดธงแรกก็สามารถที่จะ warp ดึงธงได้เลยนะ มาดูเหรียญกันนะครับหูเหรียญโคตรตึงโคตรตึงอ่ะเหรียญแบบสุดจัดประหลัดขิกสุดยอดนะครับผมเหรียญนี้เหมาะโซโลนะครับเลนล็อกนะครับผมเพราะว่าเขาเปลี่ยนสีได้เขาสามารถตีสีที่เสียเปรียบแรงขึ้นนะ นะครับผมแล้วก็ stack ถือว่าสวยจัดเลยนะ โอเคมาที่ส่วนของควีนนะครับผมนี่เขามีควีนให้ดูแล้วก็โอ้โหไคโดนะครับผมเป็นเหรียญสายวิ่งยึดทมินนะครับผมก็สามารถมี damage ด้วยนะครับเลือดเยอะแล้วก็มี damage นะครับถ้าเหรียญสุดท้ายก็เอาโดฟาวิ่งก็ได้นะครับผมก็สามารถเข้าเซตพอดีนะโอเคครับมาอีก ID หนึ่งนะไปอย่างไวนะครับผมโอ้โห stack เกือบ balance นะครับผมก็เป็นเรื่องของแชงนะครับผมเลเวล100ใครที่ยังเป็นสาวกแชงชอบแทงชอบจิ้มนะครับผม ID นี้ถือว่าตอบโจทย์เดี๋ยวผมบอกราคาทีหลังนะโอเคแล้วก็มีโอเด้งนะครับผม ใช้เหรียญบิ๊กมัมนะครับผมแล้วก็รอจริงเอาบิ๊กมัมออกแล้วใส่เป็นโดฟาวิ่งผมบอกเลยว่าเถื่อนมากนะครับผมยึดธงโคตรโหดจริงๆนะแล้วก็มีนี่ค่าปาร์ตี้ 150.9 นะครับผมโหถือว่าตึงมากๆมีมีฮอกร้อยนะโหมีมีฮอกร้อยด้วยนะครับผมแล้วก็มีโซโลนี้ร้อยคือจริงเนี่ยผมอยากให้คุณดูฝั่งนี้ด้วยนะว่าตัวละครเขามีตัวทำ sup หรือเปล่าซึ่งตอบเลยว่าโคตรเยอะนะครับผมเนี่ยร้อยหมดแล้วนะ rank ผู้เล่น45ก็ไม่ใช่ ID ปั้นนะครับผมไม่ใช่ดีลีแน่นอนซึ่ง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ผมให้คุณทายนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะมีโซโลด้วยเหรอเฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะครับผม ID นี้มีโซโลด้วยนะโอ้โหแล้วมันไม่เอาโซโลขึ้นเหรอน้องชายโอ้โหเอาเป็นว่า ID นี้นะครับผมมีทั้งหมดถ้าจำไม่ผิดก็จะมี3 EX นะครับมีโซโลด้วยนะ เล่นโซโลคู่แชงได้เลยปั้นโซโลให้ร้อยผมบอกเลยว่า ID นี้มีราคาเลยนะครับผม351 ID นี้ราคาอยู่ที่450 บาทปบมือดีรออะไรนะครับผมถูกมากนะครับผมสามารถซื้อได้อาจจะขาดสายวิ่งไปบ้างนะครับผมก็อาจจะเป็นโอเด้งนะครับผมแต่ว่า ช่วงนี้มีตู้ที่เปิด ได้ในส่วนของคิงก็เอาไปสุ่มกันดูเพราะเพชรมี68นะครับผมนะ เอาละครับก็จบไปนะครับผมนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับการดู ID นะแล้วก็ ผมมาวิเคราะห์ดูประมาณนึงนะครับผมหรือใครที่อยากจะซื้อดีไหนนะครับแล้วก็ไม่มีที่ปรึกษาก็สามารถทักแชทเข้ามาใน Fanpage ได้นะครับผมหลายคนไม่รู้ว่าผมมี Fanpage นะครับผมนะสามารถทักมา Fanpage ได้แล้วก็ส่งแชทมาคุยกันเวลามีปัญหาไม่เข้าใจอะไร สามารถคุยกันได้มีแอดมินตอบเลยนะครับนอกจากผมก็จะมีแอดมินโดนัทด้วยนะสามารถช่วยตอบกันได้เลยทีเดียวนะครับผมถ้าในช่วงเวลาที่ผมไม่ว่างนะก็ขอบคุณมากนะครับคลิปนี้ผมขอกดไลค์เยอะๆหน่อยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ผมพาไปดูไอดีแบบไหนนะครับหลักหมื่นหลักแสนรอบหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูให้นะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ คุณรู้หรือไม่มีคนโดนเกรียน ID เกมมากกว่า 100 คนต่อวัน หมายความว่า 1 ชั่วโมงไม่ต่ำกว่า 50 คน ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าคุณเข้าไปกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush Thailand กลางปลอดภัยถึง 100% ค่ากลางถูกแสนถูก ระหว่างส่งมอบ แอดมินจะเข้าไปเปลี่ยน password ก่อนส่งมอบทุกครั้งป้องกันการโดนเกรียน 100% และแน่นอนมี ID ดองเพชรจำหน่ายด้วย ถ้าคุณมาจากช่อง Artornative สามารถลดไปเลยถึง 50 บาท รอช้าอยู่ใหญ่หวังว่าจะไม่มีใครโดนเกรียนอีกต่อไป ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดเลยฮะ